สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการลงของนะครับผมของทีมงานวันแมนนะครับผม โปรโมทนะครับโปรโมทลง ยงสงวนครับผม คนงานเยอะครับผม หลังจาก เที่ยวงานแห่เทียนอุบลเสร็จนะครับผมก็กลับมาทำงานนะครับ ช่วงนี้งานก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม เที่ยวเสร็จก็กลับมาทำงานครับ ก็ถูๆไถๆไปครับช่วงนี้ครับผม บางวันก็งานเยอะบางวันก็งานน้อยครับผม เลิกเร็วก็ได้พักผ่อนเร็วครับผม อันนี้จะมาลงกาโตะนะครับผม กาโตะนะครับรถร่วมถาวรนะครับผม ลงยงสงวนเหมือนกันครับ ตัดภาพมา ปึงยุเฮงนะครับผม ลงนมครับ นมตามะริ แยกสายกันลง อันนี้เป็นมาม่าครับผม ลงเหมือนกันครับปึงยุเฮงครับผม อันนี้ลงได้แต่ท้ายนะครับผมเขาไม่ให้ลงข้างรถครับผมลงได้แต่ท้ายครับ บางที่ก็ยากบางที่ก็ง่ายครับผม ไม่มีอะไรแน่นอนครับ นะครับลงมาม่าครับผม อันนี้จะเป็นคันสุดท้ายนะครับผม ลงอยู่อึ้งเล้งครับผมอึ้งเล้งกุบลนะครับผมนี่ลงแป้งครับ แป้งเหรียญครับผม ครับลาก เข็นเข้ามาแล้วก็มาตีขาครับผม นะครับสองสายเลยครับผม